รายการต่อไปนี้ไม่ใช่รายการบันเทิง ไม่ใช่สารคดี อาจจะไม่มีสาระใด ๆ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่ได้รับคำแนะนำจากจิตแพทย์ ทันตแพทย์ สัตวแพทย์ และผู้มีอำนาจสูงสุดในครัวเรือนแล้ว
รูปจอผักกาดโอ้สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับพี่ Droopy บางแก้วนะครับ วันนี้โดนมนุษย์อนอัวเข้ารู้สึกหนหวยเป็นอย่างแรงนะครับทำไมมนุษย์ถึงมาอนอัวพี่จูบแบบนี้ล่ะ ก็เพราะว่าพี่จูบอยากได้ความสนใจมาก พอมนุษย์อนอัวหนหวยมากไปดูกันได้เลย
อืมอืม เป็นไรพี่นอนด้วยแค่นี้ไม่ได้ทำหน้าตาฮะ ดูทำหน้า อืมทำหน้าทำไมทำหน้าทำไมพี่ตุ๊กทำหน้าทำไมฮะ ฮะ ฮะ ดูนอนด้วยแค่นี้โกรธฮะนอนด้วยแค่นี้โกรธ ที่เมื่อกี้ยังเรียกร้องความสนใจ ยังเรียกร้องความสนใจยังนี่แหม ทรงคือค่ะคุณเนี่ย แหม อืมนั่น งอนเด็กไหมงอนเด็กไหมงอนเด็กไหม งอนเด็กไหมเนี่ยงอนเด็กไหมเนี่ย อ๋อ อ๋อ เครียดหรอ อะเครียดหรอบ่ อืมเศร้าหรอบ่อืมไม่เอาหรอบ่ความสนใจเศร้าหรอบ่ความสนใจบ่อยากได้หรออืมไม่อยากได้ความสนใจหรอเศร้ามันหรอบ่อืมฮะฮะฮะเครียดให้หยัง อ๋อเครียดให้หยัง อืม อืม เอาอีกบ่ความสนใจบัดเอาอีกบ่ อ๋อเอาอีกบ่ความสนใจเอาอีกบ่เอาอีกบ่อยากเอาบ่ความสนใจเอาอีกบ่เอาอีกบ่ อืม อืม นั่นนั่น ตัวดีจัง อืมอืม นั่น ไอ้บอกความสนใจเอาไอ้บอกไอ้บอกอืมอืมอืม อืม มันขี่ลายไปนั่นบอกแขนเลยกินแล้วสิหักแท้ อืม โอ้ย พอละ สั่งมันแล้วเนี่ยสั่งมันแล้วเนี่ยสั่งมันแล้วเนี่ย สั่งมัน